ที่เดิม
ที่เดิม
เราสร้างโบสถ์หลังนี้ตรงที่เดิมของโบสถ์หลังนี้กว้างเท่าเดิม
ครับ
ยาวเท่าเดิม
แบบเดิมทุกอย่างเลย
ใช่แต่ว่าเอาอิฐของเก่าออกเพราะมันเปื่อยหมดแล้ว
พวก ครับ ก็เป็นไปตามนะความ
ตามยุคตามสมัยตาม
ครับครับ ครับกาลเวลาเนาะ
มันสึกก่อนไปแล้วก็เอาออก
ครับผมครับ
ยกเว้นลูกนิมิตยังอยู่ที่เดิม
อ๋อ
243 ปี
ครับ
นะลูกนิมิตก็ยังอยู่ที่เก่าเนาะ
โอ้โห ครับ
ตัวรัชกาลที่หนึ่งถ้าเป็นลูกเขยก็เลยพระราชทาน พระมาให้ครบ3ยุค3สมัยเลยนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
อยุธยาตอนต้น ศิลปะอู่ทอง
ครับ
อยุธยาตอนกลางตอนนี้อยู่ที่วิหารองค์นี้400 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย
อืม ครับผมครับ
รุ่นเดียวกับหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นเดียวพ่อนิลมณีในโบสถ์ปกโพวัดบางกุ้ง
อ๋อ ครับ
องค์นี้400หรือ400กว่าปีและอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอายุเกือบ300
อืม
ปีแล้ววัดนี้จึงเป็นวัดเดียวในประเทศไทย
อ๋อ
นะวัดบางพรมนะ
ครับผม
ที่มีพระรูปสมัยอยุธยาครบ3ยุค3สมัย
ครับ
อยู่วัดเดียวกัน
ครับ
แล้วพระทุกองค์เป็นพระพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่งเพราะโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พ่อตาแม่ยายรัชกาลที่หนึ่งสร้างไว้เมื่อ
อืม ครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทภูเก็ต 6024 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่รูรัลสอเสือสอเสือ 3023
ไปแล้วครับไฟเขียวแล้วครับเพื่อนพี่น้องเราจะมุ่งหน้าไป วัดบางพรหมกันนะครับเพื่อไปกราบไหว้พระพุทธรูป ปางเปิดโลกนะฮะเพื่อความเป็นมงคล
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ไม่ไกลครับไม่ไกลรอบนอกนะฮะ
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับพบกันเลยครับBANไม่กี่บาท เก็บเรื่องราวมาแบ่งปันครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณลานบุญลานธรรมของวัดบางพรมนะครับอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปกราบไหว้ไปทำบุญที่วัดแห่งนี้กันนะครับด้านหน้าของผมโน่นนะครับเป็นพระพุทธรูปโอ้โห เด่นตระการงดงามมากๆนะพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับซึ่งหันพระพักตร์พระองค์ออกสู่แม่น้ำแม่กลองนะครับไปชมไปเก็บความงดงามพร้อมๆกันกับ ผมได้เลยครับไปกันเลยครับครับเพื่อนพี่น้องครับ ตรงนู้นนะตรง ผมขับรถเข้ามาก็เป็นบริเวณ ลานจอดรถของทางวัดนะครับ ก็ทางนี้ออกไปทางนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับเพื่อนพี่น้องตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ผมจะพาเพื่อนพี่น้องเข้าสู่สถานลานบุญลานธรรมของวัดบางพรหมแห่งนี้นะครับวัดบางพรหม ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กลองนะเพื่อนพี่น้องครับโอ้โหมีความร่มเย็นมากๆนะครับ ตรงนี้จะ เป็นพระพุทธรูป ทรงเครื่องนะครับ ปางเปิดโลกเลยพี่น้องด้านหลังเนี่ยนะ นี่คืออะไรพี่ครับ
อันนี้แท่งทองเหลืองนะครับสำหรับเอาไว้หล่อพระ
หล่อพระพุทธรูป
ครับ
พระพุทธรูปนี่จะประดิษฐานไว้ตรงไหนพี่
คือเราจะหล่อเป็นพระบูชาครับ
อ๋อเป็นพระบูชาให้ญาติโยมบูชานะเป็นแท่นทองเหลืองก็มาร่วมทำบุญยังไงบ้างครับ
พระบูชานะครับ ครับ ถ้าทำบุญทองแท่งใหญ่เนี่ย300ถ้าแท่งเล็กเนี่ย100นะครับ
อ๋อ ก็มีโอกาสนะมาร่วมทำบุญกันนะครับพี่น้องครับเพื่อความเป็นสิริมงคลตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้คือแผ่นทองนะครับเราอันนี้ทำตามศรัทธานะครับเขียนชื่อได้
แผ่นทอง อ๋อก็อธิษฐานจิตเนาะทำบุญด้วยอธิษฐานจิตก็
ครับ
อ๋อที่นี่เปิดให้ผู้มีศรัทธาญาติโยมมาทำบุญทุกวันไหมครับ
ครับทุกวันครับ
ทุกวันเนาะอ๋อครับครับครับก็มีโอกาส ก็แนะนำมานะครับที่นี่นะครับมี เพื่อนเพื่อนพี่น้องที่จะมาเนี่ยสะดวกได้ทั้งสองทางนะครับผมมาทางรถยนต์นะครับโอ้โหวิ่งมาตาม GPS เลยนะครับเพื่อนพี่น้อง สะดวกสบายมากนะครับมาถึงตรงวัดเลยนะฮะอีกด้านหนึ่งคือด้านแม่น้ำครับเพื่อนพี่น้องมาทางเรือได้นะฮะเพื่อนพี่น้องครับสามารถที่ เรือที่จะมาจอดด้านหน้าวัดเลยนะครับเพื่อนพี่น้องครับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมร่วมทำบุญกับทางวัดก่อนนะครับ
คือส่วนมากคนก็จะไปสักการะขอพรหลวงปู่
โอ
ซึ่งเป็น้ทางการก็เรียกคือหลวงปู่บางพรหมแต่ถ้าญาติโยมรุ่นเก่าๆแถวเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าหลวงปู่เพชรชมพู
อ๋อเข้าไปกราบไหว้ขอ
นะครับ ขอพรได้ครับ
พรนะครับอ๋อ ครับผม
ท่านเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยานะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ท่านอายุก็ร่วม300ปีครับ295ปี
เป็น โอ้ตรงในโบสถ์เนี่ยนะครับ
นี่อยู่ประดิษฐานอยู่หลังอุโบสถนี่เลยครับด้านนอกเลยครับ
ครับครับ ครับครับ
ถ้าด้านในโบสถ์ก็เป็นพระประธาน
พระประธานอ๋อ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปนะขอสอบถามนะพี่ครับตรงไม้สองท่อนตรงนู้นนะฮะสองต้นนู้นนะเป็นไม้อะไรครับ
ไม้ตะเคียนทองครับ
ไม้ตะเคียนมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ
ก็คือเมื่อปี 40 เนี่ย
ครับ
ทางโรงเรียนเพชรรัตน์เขาก็ซื้อมาทั้งหมดหลายร้อยต้น
ครับ
เพื่อจะแปรรูปเป็นไม้ต่อเรือตังเกนะครับ
อืม
แต่ว่า2ต้นเนี่ย เลื่อยทำอะไรเขาไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเลื่อยไม่เข้านะครับ
ครับ
คือเวลาจะเลื่อยก็จะมีอุปสรรคเลื่อยเสียไฟดับก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดแล้วเขาไปเข้าฝันเจ้าของให้มาถวายวัดนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
สองต้นนี้พี่น้องกันนะครับต้นในนั้น1,000 ปีต้นนอกนี่800 ปีนะครับ
โอ
อัน้นี้บ้านเราจะไม่มีใหญ่อย่างนี้นี่มาจากประเทศเขมรครับ
ครับ ใช่ ครับผมเห็นแล้วใหญ่มากๆนะครับนะโอ้โหมาต้อง
ครับมาจากประเทศเขมร
เทพาอารักษ์ต้อง อยู่อ่ะผมว่านะถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นนะโอ้โหครับครับเห็นขลังมาก
ครับ
ก็ ได้ข่าวว่ามีคนถูกหวยอะไรบ้างเรื่อยๆเนาะอ๋อนี่ครับเพื่อน
ก็มีครับ ก็คือ อันนี้นะครับ ไป ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไปเข้าฝันคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
โอ้
ให้มาไหว้หลวงปู่บางพรหม
ครับ
คนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
มาครับโดยที่ไม่รู้จักวัดด้วยแต่มาถูกแล้วมาเล่าให้ฟัง
อืมครับครับโอ้เป็นอ๋อที่นี่นะครับเพื่อนพี่น้องครับมานะฮะขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับที่ให้ความรู้ความรู้กับพวกเรานะฮะครับเดี๋ยวผมนำดอกไม้นะครับนำดอกไม้
ครับ
ธูปเทียนนะครับกราบไหว้ พระพุทธรูปพระพรหมมุนี ไตรโลกนาถนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องโอ้โห งดงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราร่วมปิดทองพระกันนะครับ สาธุครับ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  ครับเพื่อนพี่น้องครับด้านหน้าตรงนี้จะเป็นด้านหน้าวัดนะครับ ที่เป็นแม่น้ำนะแม่น้ำแม่กลองนะครับ ตอนนี้ฮะเนี่ยฮะ บริเวณนี่บริเวณท่าเรือของวัดนะครับ ที่ให้ผู้มีศรัทธาญาติโยมที่ไม่สะดวกทางรถก็มาทางเรือได้นะครับ ก็มี เรือนำนักท่องเที่ยววิ่ง ชมบรรยากาศตามวัดต่างๆ วิวบรรยากาศตามระหว่างริมคลองเนี่ยเห็นเนืองๆเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งลำนะครับที่วิ่งมาทางวัดบางพรมแห่งนี้นะครับ โอ้โหเป็นบรรยากาศอะไรที่ สุดยอดนะเพื่อนพี่น้องลมนี่โกรกเย็นเห็นนะอย่างที่เพื่อนพี่น้องจะเห็นนะครับเนี่ยลมพัดโอ้โห ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะนี่ฮะวันนี้เราก็จะได้เห็นเรือนะ นำนักท่องเที่ยวอ่ะระหว่างนี้ก็ชะลอเรือนะ ก็ ฝั่งนู้นก็เห็นมีวัดนะฮะแม่น้ำแม่กลองนะฮะแม่กลองเนี่ยจะมีวัดวาอารามเยอะแยะมากมายนะตรงนู้นก็มีวัดนะฮะนี่ก็มีนักท่องเที่ยวนำ นักท่องเที่ยว ชะลอเรือนะครับให้ความลดความเร็วลงอ่ะเพื่อจะชมวัดหรือจะขึ้นมาก็ ไม่ทราบนะ เราไปกันต่อแล้วพี่น้องครับ มีความอะไรที่ว่ามันซึ่งอะไรอลังการมากๆนะเพื่อนพี่น้องครับดูนะดูนักนำนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมนะครับความงดงามของ บรรยากาศวัดบางพรมนะครับ ที่แห่งนี้ นี่คือ บรรยากาศนะ ความแบบ สุดๆของทางวัดนะครับ เพื่อนพี่น้อง นำนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมา ก็ทางวัดก็กำลังสร้าง ศาลาหรือว่าโดมเลยนะครับยังไม่เสร็จนะเพื่อนพี่น้องอยู่ด้านหน้านะฮะใครก็ผู้มีศรัทธาญาติโยมมาก็ร่วมบริจาคทำบุญกันได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพระพุทธรูป ทรงเครื่องนะเพื่อนพี่น้องครับพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะโอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ สุดนะก็มีวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะก็มีผู้มีศรัทธาญาติโยมมานำ มานำดอกไม้ธูปเทียนสิ่งของเนี่ยมาทำบุญ วัดเนืองๆนะครับ ตรงที่เพื่อนพี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น วิหารของพระ พรหมพุทธเมตตานะครับ เป็นวิหารที่สร้างขึ้นไว้ตรงข้างหน้าที่เราเดินขึ้นมาทาง ท่าเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบพระไปทำบุญไหว้พระข้างในกันนะครับ ที่พระอุโบสถทางนี้ฮะ ตรงนี้นะครับเพื่อนพี่น้อง ที่เพื่อนพี่น้องเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น ที่ประดิษฐานของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าพรหมหน้ายักษ์นะครับท้าวเวสสุวรรณมีกาย สีแดงนะฮะสีเขียวนะครับ แล้วก็ด้านกลางนี้ก็จะเป็น รูปปั้นของพระพิฆเนศนะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ด้านหน้านี้ให้เพื่อนพี่น้องได้มาร่วมทำบุญกันครับเดี๋ยวเราผมกราบไหว้
เชิญด้านในเลยนะวัดพระพรหมยินดีต้อนรับนะขอพรหลวงปู่อายุ 295 ปีนะ
พระ
อยู่ในยุคสมัยอยุธยา
พุทธพระพรหมก่อนนะครับ เพื่อนพี่น้องครับทำบุญร่วมกันนะครับตรงนี้นะฮะ
หลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เชิญด้านในเลยจ้ะอย่าวัดพระพรหมยินดีต้อนรับนะญาติโยมสาธุชนคนใจบุญนะที่เดินทางมาปิดทองหน้าวัดเก้าวัดเชิญด้านใน
เดี๋ยวผม จะ กราบไหว้ทำบุญร่วมทำบุญกราบไหว้ เจ้าแม่ตะเคียนทองก่อนนะครับเพื่อนพี่น้องครับ พี่น้องครับตรงนี้จะเป็นศาลา แม่ศรีสบายแก้วนะครับ สาธุครับสาธุครับเราก็มาเข้ามากราบไหว้กันนะครับสาธุ นี่เป็นศาลาที่แม่ศรีสบายแก้วที่ทางวัดสร้างไว้อยู่ด้านหลังนี่นะ ตรงซ้ายมือเนี่ยนะฮะเพื่อนพี่น้องครับ เป็นที่ทางวัดเขาจัดดอกไม้ธูปเทียนไม่ว่าจะเป็นอาหารปลานะฮะก็ให้ปลาด้านคลองนะครับตรงนี้จะเป็นดอกไม้ธูปเทียน ทำบุญร่วมแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมนะครับตรงไหนเดี๋ยวผมร่วมทำบุญก่อนนะครับพี่น้อง ไหว้กราบไหว้ตรงนี้นะฮะ เป็นด้านหน้าจะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะเพื่อนพี่น้องโอ้โหงดงามจริงๆนะ สวยงามมากๆเพื่อนพี่น้อง มาทำบุญกันนะที่วัดแห่งนี้นะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมนำดอกไม้ธูปเทียนกับไหว้พระพุทธรูปด้านหน้าอุโบสถก่อนนะครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ โอ้โห สวยงดงามจริงๆนะครับเพื่อนพี่น้องครับพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้นะครับเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวผม เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธาน หลักในพระอุโบสถหลังนี้ก่อนนะครับเพื่อนพี่น้องครับ เป็นพระประธานพระพุทธรูปที่ งดงามมากๆเพื่อนพี่น้องครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมกราบพระก่อนนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อนพี่น้อง ด้านหลังก็จะเป็นภาพวาดภาพเขียนนะครับ ทานน้ำนะใต้ต้น ใต้ร่มต้นโพนะครับ มีทานน้ำใสไหลผ่านนะครับตรงนี้ด้านข้างฝาผนังก็เป็นภาพเขียนภาพวาดเราถึง ประวัติความเป็นมาประวัติในพระพุทธองค์นะครับ ในชาติภพต่างๆนะครับ นี่ครับเพื่อนพี่น้องสวยงดงามจริงๆนะครับ บนฝ้าเพดานนี่ก็ ลงรักทาสีแดงนะครับสีแห่งความเป็นมงคลประดับด้วย ดวงไฟนะครับเนี่ยโอ้โหให้ความสว่างระยับสวยจริงๆนะเพื่อนพี่น้อง มีคานไม้รองรับนะครับสามสี ท่อนซุงเลยนะครับเพื่อนพี่น้องเนี่ย ไม่มี ลวดลายอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าพื้นให้สีแดงโทนแดงที่งดงามนะครับภายในพระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถที่ เก่าแก่อีกหลังหนึ่งนะฮะที่ทางวัดได้สร้างและบูรณะไว้ให้ผู้มีศรัทธาญาติโยมมาทำบุญมาไหว้พระ ขอพรเพื่อความเป็นมงคลกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น ด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถนะฮะ เป็นทางเข้าทางเดียวนะฮะ โอ้โห สวยงดงามนะครับ ภาพวาดจิตรกรรม เป็นพระพุทธ องค์พระพุทธเจ้านะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนี่คือ วัดบางพรหมนะครับมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกันนะครับที่วัดแห่งนี้นะเพื่อนพี่น้องครับ
300 ปีแล้ว
ครับนมัสการหลวงพ่อ
พระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่ง
โอ้ครับ
องค์นี้สมัยอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ครับผม
นะส่งเครื่องจักรพรรดิเนาะ
อ๋อ ครับ
ที่อยู่ในรูปนั้นสมัยอยุธยาตอนกลางสมัยพระเจ้าปราสาททอง อายุเกือบ
ครับ
อายุ400 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย
อืมสาธุครับสาธุครับ
ในโบสถ์นั้นก็พระราชทานมาให้ ในโบสถ์นั้นศิลปะอู่ทองอายุ600
ครับ
ถึง 700 ปี เป็นพระที่เก่าที่สุดในสมุทรสงครามแต่พระที่นี่ปิดทองคำแท้หมดแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม ครับ อ๋อเราก็มาร่วมทำบุญได้เรื่อยๆนะครับมาสร้างบุญสมบารมีนะสร้างสมบุญกันนะครับหลวงพ่อนะ
ได้จ้ะ ได้เลยจ้ะ โยมจะเข้าไปชมข้างในก่อนก็ได้จ้ะ
ครับ ได้ครับสาธุครับ
เดินนำโยม เดินนำโยมไม่ได้
สาธุครับ ครับครับ
ลองข้างในโบสถ์นะ
ได้ได้ หลวงพ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ความรู้ความเมตตากับพวกผมนะครับวันนี้โชคดีจริงๆฮะ
จ้ะ
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป
เนื่องจากว่าเราปิดทองคำแท้แล้ว เราก็เลยต้องสร้างองค์จำลองเพราะว่าทองคำเปลวมันจะดำนะเราก็เลยให้เป็นองค์จำลอง
ครับ อื ม
องค์นี้อีก100 ปีก็จะเป็นทองอย่างเงี้ยเนาะ
ครับสาธุครับสาธุครับอ๋อครับนะ
ในโบสถ์นั้น 600 ถึง 700 ปีแล้ว
ครับ นี่นะฮะที่หลวงพ่อท่านให้ความ
องค์นี้อยากตอนต้นศิลปะอู่ทองอายุ600
เป็นที่ว่าเข็ม นี่ครับ
ถึง 700 ปี
ครับผม
เมื่อปิดทองคำแท้ไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ อืม
เป็นพระที่เก่าที่สุดของสมุทรสงครามแล้ว
ครับผม
เป็นพระพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่งโบสถ์หลังนี้ เป็นโบสถ์เก่า พ่อแม่มเหสีรัชกาลที่หนึ่งสร้างไว้เมื่อ243 ปีที่แล้วคือตั้งแต่พ.ศ.
อืม ครับ
2325 มารื้อเอาปี 210 ปี
พระอุโบสถหลังนี้นะครับหลวงพ่อครับหลังนี้นะฮะ
จ้ะ
อ๋อหลังนี้แล้วก็
โบสถ์ตรงนี้นะเพราะ200 กว่าปีมันหมดสภาพแล้ว
ครับผมนี่
เรารื้อออกเลยยกเว้นลูกนิมิต
ครับ
ลูกนิมิตทั้ง9ลูกยังอยู่ที่เดิม
ที่เดิม
เราสร้างโบสถ์หลังนี้ตรงที่เดิมของโบสถ์หลังนี้กว้างเท่าเดิมยาวเท่าเดิม
ครับ แบบเดิมทุกอย่างเลย
ใช่ แต่ว่าเอาอิฐของเก่าออกเพราะมันเปื่อยหมดแล้ว
พวก ครับ ก็เป็นไปตามนะความ
ตามยุคตามสมัยตาม
ครับครับ ครับปันเวลาเนาะ
มันสึกก่อนไปแล้วก็เอาออก
ครับผมครับ
ยกเว้นลูกนิมิตยังอยู่ที่เดิม
อ๋อ
243 ปี
ครับ
นะลูกนิมิตก็ยังอยู่ที่เก่าเนาะ
โอ้ ครับ
ตัวรัชกาลที่หนึ่งถ้าเป็นลูกเขยก็เลยพระราชทาน พระมาให้ครบ3ยุค3สมัยเลยนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
อยุธยาตอนต้น ศิลปะอู่ทอง
ครับ
อยุธยาตอนกลางตอนนี้อยู่ที่วิหารองค์นี้400 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย
อืม ครับผมครับ
รุ่นเดียวกับหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นเดียวพ่อนิลมณีในโบสถ์ปกโพวัดบางกุ้ง
อ๋อ ครับ
องค์นี้400หรือ400กว่าปีและอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอายุเกือบ300
อืม
ปีแล้ววัดนี้จึงเป็นวัดเดียวในประเทศไทย
อ๋อ
นะวัดบางพรมนะ
ครับผม
ที่มีพระรูปสมัยอยุธยาครบ3ยุค3สมัย
ครับ
อยู่วัดเดียวกัน
ครับ
แล้วพระทุกองค์เป็นพระพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่งพ่อโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พ่อตาแม่ยายรัชกาลที่หนึ่งสร้างไว้เมื่อ
อืม ครับผม
พ.ศ. 2325 ในโอกาสที่ลูกสาวขึ้นเป็นราชินีของรัชกาลที่หนึ่งโบสถ์นี้ก็คือตรงนี้เจดีย์นี้ก็คือเจดีย์องค์นู้น
ครับ ครับ อ๋อองค์ที่เห็นเนี่ยนะฮะครับอ๋อคู่กันมาเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆนะ
243ปีแล้วนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
สำหรับญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญนะเนื่องจากว่าขณะนี้เต็นท์ที่อยู่ที่บริเวณก่อสร้างปีแล้วพายุพัดพังไป4เต็นท์หมดไป100,000ปีนี้เราก็เลยย้ายเต็นท์สร้างเป็นศาลาโครงเหล็ก
อืม
2,600,000 บาทเราทอดกฐินก็ยังไม่พอก็เลยบอกบุญญาติโยมนะวัดบางโพกำลังต้องการความช่วยเหลือจากญาติโยมมากน้อยก็ขอให้ช่วยกัน
ครับ ครับ ครับ
บ้านไม่มีราคาไม่ได้
ครับ
วัดถ้าไม่มีศาลาบังแดดบังฝนให้โยมโยมก็ไม่มาวัด
ครับสาธุครับสาธุครับ
แต่เราต้องอาศัยญาติโยมนะ
ครับ
ญาติโยมจะมีน้ำใจมาร่วมทำบุญก็
อ่า
แล้วแต่ญาติโยมจะอนุเคราะห์กันแล้วกันบอกบุญมานะโยมเนาะ
ก็เปิดให้ผู้มีศรัทธาญาติโยมเข้ามาทำบุญได้ตลอดนะแล้วแต่จิตศรัทธาครับ
ได้จ้ะมาทุกวันจ้ะ
ครับครับ
จ้ะ
สาธุครับสาธุครับ
จ้ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ความเมตตานะครับวันนี้นะครับธรรมะทำบุญ
สำหรับโยม
สาธุครับสาธุครับ
อันนี้เป็นหนุมานอุ้มดวงนะโยมนะ
ครับ
หนุมานอุ้มดวงนี้จะบรรจุตะกรุดมหาปากของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอุดด้วยผงพุทธคุณ
ครับ
ให้โยมเอาติดรถจะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งรถและคนในรถ
โอ้ สาธุครับสาธุครับ
ตอนนี้ 1,500 บาทก็หาซื้อไม่ได้ แต่วันนี้ญาติโยมทำบุญ100
อืม
เดียว
ครับ
รับไปเราจะเอาเงินรีบใช้เงินมาสร้างศาลาโครงเหล็กเนี่ยจ้ะ
อืม อ่า อ่าได้
ร่วมทำบุญกันได้เนาะ
เดี๋ยวผมร่วมทำบุญด้วยเลยครับครับ
โอเคจ้ะ
ทำบุญได้นะครับ
จ้ะ อาโยมจะร่วมทำบุญกับทางวัดเปล่าเนาะ หนุมานอุ้มดวงนี้ทำที่วัดบางกะปอเมื่อปี 2549 ในงานหล่อหลวงพ่อคงองค์ใหญ่ที่วัดบางกะปอซึ่งขณะนี้ปรมาจารย์ทั้ง
ครับ อืม
1,250 รูปนั้นมรณภาพหมดเลย หลวงปู่ทิมวัดพระขาวพ่อรวยวัดตะโกพ่อคงวัดเขากิ้งหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยไปหมดเลยไม่มีใครอยู่เลยปัจจุบันเพราะฉะนั้นของสิ่งนี้ถ้าหมดแล้วจะไม่มีอีกแล้ว
อืม ครับ อ๋อ อ๋อครับ ครับสาธุ อ๋อหมดแล้วหมดเลย
ไม่มีใครปลุกเสกอีกแล้วเนาะ
<laughs> สาธุครับสาธุครับหลวงพ่อครับ ร่วมทำบุญได้ตรงไหนครับตรงนี้ตรงไหน
ได้เลยจ้ะตรงนี้ก็ได้จ้ะสาธุจ้ะ
ครับเพื่อนพี่น้องโอ้โห บรรยากาศรอบๆวัดสงบร่มเย็นและดีมากๆเลยนะครับวัดบางพรมจังหวัดสมุทรสงครามครับ มีโอกาสก็ขอแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวมาทำบุญมาไหว้พระได้ทุกๆวันนะครับที่วัดแห่งนี้ไม่ว่าจะมาทางรถยนต์มาทางน้ำสะดวกทุกเส้นทางเลยนะครับบรรยากาศการจอด บรรยากาศลานบุญลานวันก็กว้างขวางมากๆนะครับมีโอกาสมาทำบุญมาไหว้พระกันนะครับที่นี่สำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อ จะได้ไม่พลาด ชมในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ